ออกได้แล้วลืมถ่ายเมื่อกี้ครับ โอ้ นู่นรถไถมาแล้วครับ โอ้ นู่น โอ้ อย่างเท่อะ พากันลงไปล้างรถนะครับ โอ้ ดู นี่ นี่ ไฟสีเขียว โอ้ รถไถกลัวหมดอะนะ เอ้ย จับเลย นี่ ยะ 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 อยากเล่นน้ำด้วยมั้งนี่ เดี๋ยวจะให้ไปลงไปตะบันเล่นซะหน่อยนะ รถไถนี่ เอา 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 เออ รถคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ นี่ ดันขึ้นมาเลย โอ้โห เงาดีเนาะ เออ อย่างนี้แหละ รถไม่แรงเนาะ เออ รถไม่แรง เออ จะขึ้นได้ไง <laughs> รถไถ อยากอาบน้ำด้วยมั้งนี่รถไถนี่ ฮะ ลงไปดันน้ำเลย
เดี๋ยวลงไปเหยียบเบรกข้างหนึ่งแล้วคุณด้วย
เออ เอ๊ะ ไม่จม 10 ล้อลงไปอยู่น่ะ นู่น 10 ล้อลงไปนู่น ถึงนู่นนู่น เนี่ย เอ๊ะ เอาฝาน <laughs> เออ
เปิดไฟด้วยที่เรา เปิดไฟด้วย
เออ จะมองเห็นได้ไงอ่ะ เออ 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 ไถน้ำมั้งนั่นน่ะ ฮะ เออ เออ
เปิดไฟด้วย
รถไถหูตึง เออ เออ รถไม่แรง โอ้ มีแต่รถหล่อๆ เลย มีแต่คันเขียวแล้วไม่หล่อนั่นน่ะ เออ หล่อแต่บังฝุ่นแล้ว เออ
พอแล้วคันเขียวเลย
ฮะ นี่
รถจะหล่อ
คนขับนี่เหมือนกับไอ้อะไรนะ มาเกิดน่ะ
เขาล้างยางล้างอะไรขึ้นมาล้างยางก่อนเราด้วย ขึ้นมาน้ำในล้อออกมาเล่นเรา
เอา จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ